อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่งานรำลึกแม่พุ่มพวงนะคะ มีวันที่ 10 ถึง 16 วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ในงานก็จะมีของกินมากมายเลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเลขอะไร คุณพี่ในวัดมีที่เซียมซีเปล่า มีใช่ไหม แล้วตรงไหนที่เขาให้แม่นที่สุด ทั้งวัดแม่นหมด โอเค ไป ตามมา มีเด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไหร่จะได้อะไรครับพี่ อีกเมื่อไหร่จะได้อะไรคะ อ้าวคุณแม่พุ่มพวงพี่ไม่รู้ได้ไง ไปค่ะ ไปขอเลขกัน อ่ะไหว้พระก่อน มาค่ะมาไหว้เดี๋ยวจะได้ถูกกัน ไหว้พระเอาสิริมงคลหน่อย ไป ก็เหมือนเดิมบางทีก็ต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะไหว้พระไปสิริมงคล ก่อนที่จะไปขอโชคลาภจะได้รวยๆ พอเข้ามาในศาลาปุ๊บนะคะ ตรงกลางเลยก็จะเป็นไหว้พระก่อน แล้วก็ด้านขวาก็จะมีรูปปั้นแม่พุ่มพวงนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็มีรูปปั้นแม่พุ่มพวงอีกเหมือนเดิม ดังนั้นนะปังคุงก็จะไหว้พระก่อนก่อนที่จะไปไหว้แม่พุ่มพวง ในรูปปั้นแต่ละรูปนะคะ ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าโหรูปที่เท่าไหร่อย่างองค์นี้องค์ที่10อ่ะเดี๋ยวเราไปดูองค์อื่น อยากจะบอกบรรยากาศในวัดคึกครื้นมากเพราะมีเพลงคุณแม่พุ่มพวง หล่อจริง รูปปั้นหุ่นที่4คุณลำไยไหทองคำมาแก้บนด้วย แต่ละหุ่นนี้ก็มีชื่อบอกอยู่ว่าใครขออะไรแล้วประสบความสำเร็จก็มาถวายคืนให้กับแม่พุ่มพวง สวยมากเลย